บอดี้การ์ดที่ดีที่สุด เมื่อคนดังหรือนักการเมืองออกไปในที่สาธารณะ มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะเห็นว่าพวกเขาจะถูกห้อมล้อมไปด้วยบอดี้การ์ดมากมาย เพราะคนเหล่านั้นเป็นคนที่สำคัญมาก การปกป้องพวกเขาเป็นสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าจำเป็น พวกเขาจึงได้รับการดูแลจากผู้พิทักษ์เหล่านี้เป็นอย่างดี แต่คุณรู้ไหม คุณเองก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งเหมือนกัน ในสายตาของทูตสวรรค์ทั้งหลาย การปกป้องคุณถือเป็นเรื่องสำคัญ และด้วยเหตุนี้จึงไม่มีการหวงสิ่งใดไว้สำหรับคุณ เพื่อทำให้มั่นใจในการปกป้องดูแลคุณ พระเจ้าเองจึงเป็นผู้เฝ้าดูคุณอยู่ ใช่แล้ว พระเจ้าทรงเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของคุณ เป็นผู้พิทักษ์หมายเลขหนึ่งของคุณ ภาพนี้อาจจะดูแปลกสำหรับคุณนิดหน่อย แต่ในพระคำของพระเจ้า พระเจ้าทรงให้ความมั่นใจกับลูกของพระองค์โดยกล่าวว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา อิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 10 พระเจ้าทรงอยู่กับคุณ สายพระเนตรของพระองค์จับจ้องคุณอยู่เสมอ แม้คุณจะขยับไปแค่นิดเดียว พระองค์ก็เฝ้าดู คุณสามารถมีสันติสุขได้เลย เพราะพระเจ้าสัญญาว่าจะปกป้องดูแลคุณอยู่ทุกขณะ ให้เรามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันสำหรับการปกป้องดูแลของพระองค์เหนือชีวิตของคุณและครอบครัวของคุณ คุณคือการอัศจรรย์